มาลากันหน่อยไหม สู้มาเต็มที่แล้ว
ขอโทษที่บางครั้งหนูแบบดื้อ
เก่งที่สุด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเชฟ
เลย
มากแล้วทุกคนเก่งมากแล้ว
เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งจริงเก่งจริง
จริงๆทั้ง3คนทำออกมาวันนี้ครับไม่น้อยหน้าเชฟคนไหนเลย แต่ว่าเราต้องการแค่1คนเท่านั้น
ครับ
ขอบคุณกรรมการทุกท่านเลยที่เลือกเบลตั้งแต่วันแรกจนถึงรอบสุดท้าย จากแม่ครัวกองถ่ายธรรมดาคนหนึ่งอะจนตอนนี้หนูเป็นแม่ครัวอัปเกรดไปแล้วอะสัญญาว่าหนูจะตั้งใจทำอาหารที่หนูรัก แล้วไปให้ถึงเป้าหมายที่อยากเป็นเชฟให้ได้ ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้ขอบคุณ MasterChef นะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานของคุณเชฟทุกท่านเลยที่ทำซีซั่นอาหารไทยนะ ผมเลยกล้าออกมาจากครัวบ้านผมทุกครั้งที่ได้ทำอาหารที่เนี่ยครับ ผมมีความสุขมากๆ ผมรู้สึกว่าผมมีพัฒนาการขึ้น